สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานจกตอยผมออสพีครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างทางแยกอ่าสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ มุ่งตรงไป อ่าย่านวงเวียนใหญ่นะครับก็ประมาณนะครับก็ขับรถมาเนี่ย ช่วงระหว่างฝนตกนะครับฝนตกถนนลื่นนะครับก็มาด้วยความเร็วสูงนะครับ อ่าแตะเบรกพอแตะเบรกเนี่ยแล้วก็รถปัด ร่องรอยรถปัดนะครับแล้วก็ อ่า วิ่งขึ้นไปบนอ่าฟุตบาทนะครับวิ่งไปบนฟุตบาทแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ไปชนต้นไม้ล้มไปหนึ่งต้น นะครับชนต้นไม้ล้มไปหนึ่งต้นแล้วก็ เสาไฟที่อยู่สีเขียวนะครับที่ อยู่ริมฟุตบาท อ่า มีการเฉี่ยวชนหักไปสองต้นนะครับหลังจากที่รถรถชนเนี่ยก็ คาดว่ามาด้วยความเร็วสูงพอสมควรนะครับเพราะรถดังกล่าวเนี่ย หลังจากชนเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็นอนหงายตะแคงข้างนะครับตะแคงข้างขวาลงนะครับ แล้วอ่ารถเนี่ยมีการบุบบี้ไปจำนวนไม่น้อยนะครับ ในขณะนี้ก็ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับที่ รถชนกันนี้ก็อยู่ระหว่างอ่า เขตรับผิดชอบของสน.บุปผารามนะครับอะไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบสาเหตุอ่าการเฉี่ยวชนในครั้งนี้ต่อไปนะครับ การขับขี่ยานพาหนะนี่นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับเพราะถ้าเราประมาทนะครับและยิ่งตอนนี้นะครับก็ ฝนเปียกตกบ่อยครั้งนะครับ ก็มีคนขับ รถที่แบบเราเร็วมากเกินไปนะครับทำให้อาจจะ เกิดอันตรายเราอาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินและคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรนะครับ ครับช่วงเตือนภัยสังคมที่ก็หมดเวลาลงลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะ ลงมาเตือนภัยอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ